สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆว่า ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนนั้นทั้งลาว กัมพูชาและเวียดนาม ได้กลายมาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งหมด แต่ว่าประเทศไทยก็รอดจากการเป็นประเทศคอมมิวนิสต์มาได้ ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีกระทู้หนึ่งถูกตั้งขึ้นบนเว็บไซต์ Quora โดยได้มีผู้มาตั้งคำถามไว้ว่า เหตุใดคอมมิวนิสต์จึงไม่หยั่งรากในประเทศไทย เหมือนที่เคยทำในลาวและกัมพูชา โดยกระทู้ดังกล่าวถูกตั้งโดยผู้ที่มีชื่อว่าธนรัตน์ชุมพรนะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ โดยเขาบอกว่าเพราะว่าประเทศไทยอยู่อย่างมั่นคงในค่ายตะวันตกและไม่เคยตกเป็นอาณานิคม การเกิดขึ้นของคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้เกิดจากการต่อต้านทุนนิยม แต่เป็นเพียงลัทธิต่อต้านอาณานิคมที่เผยแพร่โดยคอมมิวนิสต์เท่านั้น ดังนั้นประเทศไทยจึงไม่เคยรู้สึกถึงการเกิดขึ้นของสิ่งนี้ และผู้ตั้งกระทู้ยังได้แสดงความคิดเห็นต่อไปนะครับว่า นอกจากนี้ไทยยังยุ่งอยู่กับการเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ ภายใต้นายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงคราม จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ และจอมพลถนอมกิติขจร ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น โดยพวกเขาสามารถรักษาความเชื่อมั่นของสหรัฐอเมริกา ในฐานะที่เป็นปราการต่อต้านคอมมิวนิสต์ และด้วยเหตุผลนี้อเมริกาจึงมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับการช่วยเหลือประเทศไทยในขณะนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอย่างเวียดนาม เวียดนามตกเป็นอาณานิคมและถูกครอบงำโดยมหาอำนาจจากต่างประเทศตลอดประวัติศาสตร์ของพวกเขา และประชาชนได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดเรื่องการต่อต้านลัทธิล่าอาณานิคม และกำหนดตนเองให้พวกเขาเป็นนักสู้ที่มีประสิทธิภาพ ในขณะที่ลาวและกัมพูชากลับล้มเหลวในเรื่องนี้ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาพยายามที่จะป้องกันความเสี่ยงระหว่างคอมมิวนิสต์ตะวันออกและโลกทุนนิยมตะวันตก และในที่สุดความเต็มใจที่จะป้องกันความเสี่ยงเหล่านั้นก็กลับกลายมาเป็นหายนะในที่สุด เนื่องจากสิ่งนี้ทำให้ทั้งอำนาจทุนนิยมและคอมมิวนิสต์เกิดความสงสัยในตัวของพวกเขา ดังนั้นกิจกรรมที่โค่นล้มโดยมหาอำนาจทั้งสองจะถึงจุดเดือดที่ทำให้คอมมิวนิสต์มีอำนาจเหนือกว่า และถึงแม้ว่าจะมีข้อยกเว้นบางประการเช่น การรวมอำนาจของประธานาธิบดีซูฮาโตในอินโดนีเซีย และรวมถึงการล่มสลายของการบริหารของประธานาธิบดีซูฮาโตในอินโดนีเซียด้วย ครับผมและนั่นก็เป็นมุมมองของผู้ตั้งกระทู้ที่มีชื่อว่าธนรัตน์ชุมพรนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวต่างชาติท่านแรกที่มีชื่อว่าโทมัสบราวน์เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ใช่แล้วความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าของอเมริกาในการชื่นชมความแตกต่างระหว่างขบวนการชาตินิยมกับขบวนการสังคมนิยมนั้น ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ของปัญหาทางภูมิศาสตร์การเมืองร่วมสมัยของเราไว้อย่างมากมาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับโดยท่านนี้มีชื่อว่าคอนเนอร์คลิมโมนะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างสั้นๆว่าประเทศไทยคือฐาน โดยท่านนี้ก็น่าจะหมายถึงฐานทัพของสหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนั้นนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ใช้ชื่อแอคคาว่าลอเรนซ์ สเกลตัน โดยเขาบอกว่าใช่แล้วประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมพวกเขายังเคารพพระมหากษัตริย์ในฐานะบิดาของชาติซึ่งหมายความว่าคนไทยนิยมประเพณีดั้งเดิมที่เข้มแข็งมากกว่าสังคมยูโทเปียแบบคอมมิวนิสต์ และการเป็นพันธมิตรกับสหรัฐที่เหนียวแน่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขมรแดงของกัมพูชาพยายามสร้างพันธมิตรกับกลุ่มกบฏไทยในช่วงเวลาที่พวกเขามีอำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และแน่นอนมันไม่มีทิศทางที่ชัดเจน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของท่านต่อไปครับท่านนี้ใช้ชื่อแอคคาว่าริชาร์ดโรเตลล่านะครับ โดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เหตุผลก็คือคนไทยเป็นคนรักสนุกซึ่งภายใต้ลัทธิคอมมิวนิสต์สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยและคนไทยก็เข้าใจสิ่งนี้อย่างถ่องแท้ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับโดยความคิดเห็นนี้มาจากชาวเวียดนามนะครับ เขาได้มาแสดงความคิดเห็นแบบสไตล์คนเวียดนามนะครับโดยเขาบอกว่า นี่เป็นเรื่องน่าแปลกที่ผลผลิตของประเทศไทย ห้าสิบในร้อยผลิตในเวียดนามซึ่งนั่นรวมถึงข้าวนมโซดาและซิมการ์ดเป็นต้น เนื่องจากเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับเวียดนามเวียดนามไม่ต้องการคนโง่จากตะวันตกเพื่ออธิบายว่ามันคืออะไร เราไม่ล้าหลังและไม่อิจฉาประเทศอื่นเรามีความเข้มแข็งมีความทันสมัยพร้อมระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมและเราถือว่าทุกเชื้อชาติในเวียดนามนั้นเท่าเทียมกัน แน่นอนว่ามันก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรมากกว่านี้แต่ว่าเวียดนามก็ทำได้เกินความคาดหมายของประเทศใดๆในภูมิภาคนี้ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ โดยท่านนี้ใช้ชื่อ account ว่า โนเอลควิน โดยเขาบอกว่า ลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชียส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการตอบสนองของจักรวรรดินิยมตะวันตก โดยลัทธิคอมมิวนิสต์เริ่มเป็นผู้นำในการต่อต้านในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ประเทศไทยนั้นมีความคล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่นมากกว่า เพราะประเทศอื่นๆนั้นตกเป็นอาณานิคมในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ประเทศไทยมีการติดต่อกับยุโรปในฐานะมิตรประเทศเนื่องจากไม่เคยตกเป็นอาณานิคม จึงไม่มีคนกลุ่มใดที่บกพร่องทางปัญญาเหมือนกับประเทศอื่นๆในเอเชีย และในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ประเทศไทยมีประสบการณ์ที่แตกต่างไประหว่างการยึดครองของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ดังนั้นจึงไม่มีขบวนการชาตินิยมเหมือนกับขบวนการใต้ดินของจีนเมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง และชาวต่างชาติท่านนี้ยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า เดิมทีกลุ่มเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นซึ่งเข้ามายึดครองและยึดทรัพยากรต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมื่อสิ้นสุดสงครามกลางเมืองของจีน กลุ่มเหล่านี้ก็หายไปหรือว่ากลายไปเป็นคอมมิวนิสต์ มีขบวนการกองโจรคอมมิวนิสต์ในทุกประเทศในเอเชียในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งสำหรับประเทศไทยมีกองโจรคอมมิวนิสต์ในคาบสมุทรมาลายู ซึ่งก็ประสบกับความล้มเหลวในที่สุด เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้มีชื่อว่าอีวานดอลกอฟนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เนื่องจากคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยประสบกับความสูญเสียในสงครามยาวนาน สิบแปด ปี และนโยบายการต่อต้านการก่อการร้ายของรัฐบาลไทยนั้นมีประสิทธิภาพมาก และรวมถึงการลงทุนจากต่างประเทศที่หลั่งไหลเข้ามาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งรัฐบาลไทยใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้ดีมาก ครับผมเราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้พูดถึงประเทศลาวและกัมพูชา โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เนื่องจากลาวและกัมพูชาอยู่ในกลุ่มอาณานิคมของฝรั่งเศสในอินโดจีน พวกเขาเลยได้รับอิทธิพลและถูกบังคับจากพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามที่ทำลายพวกเขามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อย่างไรก็ตาม ลาวทำได้ดีกว่าเวียดนามมากในแง่ของการอยู่ห่างจากเผด็จการที่เรียกว่าระบอบคอมมิวนิสต์ รถไฟขบวนใหม่ในประเทศลาวดีกว่าเวียดนาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และลูกๆของพวกเขาไม่ต้องใส่ชุดแดงของคอมมิวนิสต์ และถูกเรียกว่าหลานชายและหลานสาวของลุงโฮ ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ต่อกระทู้ที่มีผู้มาตั้งคำถามไว้ว่า เหตุใดคอมมิวนิสต์จึงไม่หยั่งรากในประเทศไทยเหมือนที่เคยทำในลาวและกัมพูชา ที่ Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ